โอ้ ยร้องไห้เลย เอ็นดู เป็นภาพที่แบบอบอุ่นหัวใจเวอร์เมื่อกี้นางวิ่งกันมาสุดฤทธิ์นะ นางวิ่งกันมาแบบสุดฤทธิ์เลยไปแก สุดยอดจริง พี่แบนจะยุ่มแล้วใช่
อย่าร้องจะร้องด้วยเลย
จะร้องตามแล้วนะ
โอ้ยในที่สุดเราก็ยื้อเวลาสำเร็จ
ยื้อเวลาสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วทุกคน ไฮดี้บ๊ายบาย